สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับพัดลมนะครับฮาตาริใช่ไหมวะฮาตาริ นี่นะครับฮาตาริพัดลมที่แรงมากเลยทีเดียวพัดทีนี่ปลิวกันเลยทีเดียว <laughs> เครื่องแรงนะครับเครื่องสั่นเลยนะครับนี่ก็ปักไป สายรั่วได้เวน <laughs> เรามาฟังเสียงการสตาร์ทกันเลยนะครับ โอเคมาเริ่มที่เกียร์หนึ่งไป โอ้โห โอ้โห <laughs> เกียร์สองนะครับ ไปแล้วครับผม <laughs> โอ้ เป็นไงเป็นไง <laughs> ขยับได้ด้วยว่ะ <laughs> เฮ้ยดูดิ เกียร์สามเกียร์สาม โอ้โห โอ้โห โคตรแรงเลยว่ะ